สวัสดีครับพบกับผมครับเกติรัตน์ครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับช่วงเวลาของรายการป้ายยาธุรกิจนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยมนะครับ มากเพิ่มขึ้นนั่นก็คืออาชีพของตัวแทนประกันชีวิตและตัวแทนประกันทางด้านสุขภาพนะครับซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็วิ่งหาประกันสุขภาพเพื่อที่จะมาดูแลคุ้มครองตัวเองครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในแวดวงของประกันครับอาจารย์ณัฐพงษ์ลักษณะปิยะครับสวัสดีครับอาจารย์ณัฐครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับเราจะมาคุยกันครับว่าอาชีพของการเป็นตัวแทนประกันเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับแล้วคนจะเป็นตัวแทนประกัน
อืม
เวลาเขาเข้ามาใหม่ๆเขาจะเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นอยากให้พี่ณัฐอาจารย์ณัฐแนะนำตัวสั้นๆนิดหนึ่งครับพี่
ครับ ผมณัฐพงษ์ลักษณะปิยะนะครับก็ อยู่ในธุรกิจประกันมาก็ถ้านับเป็นพศเป็นปีก็30ปี นะครับแต่ว่าจะอยู่เป็นลักษณะของเบื้องหลัง
อืม ครับ
นะครับก็คือพูดง่ายๆบริษัทประกันก็จะมีทีมงานที่คอย support ดูแลฝ่ายขายซึ่งเป็นตัวแทน
อืม ครับ
นะครับผมเลยจะอยู่เบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือใช้คำว่าในธุรกิจนี้เนี่ยก็คือทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็
อืม ครับ
อยู่ในวงการมานานน่าจะพอมีข้อคิดข้อแนะนำอะไรมาสื่อสารกันได้บ้างครับ
โอเคนะครับเพราะเขาจริงๆเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เจออาจารย์พี่ณัฐนะครับในแวดวงของทางด้านเรื่องของประกันนะครับก็เลยเชิญมาพูดคุยนะครับถึงอาชีพนี้นะครับเอาละประเด็นแรกก่อนเลยครับพี่ณัฐ
ครับ
ในธุรกิจประกันเนาะมันจะมีทั้งคนที่ทำมานานแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่เอาเบื้องต้นก่อนกรณีที่คนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขามักจะเจอปัญหาอะไรไงบ้าง
อืม
ในการที่จะทำประกัน
คือในธุรกิจประกันเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรียกว่าคนใหม่และคนเก่าเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความรู้
อืม
ถามว่าสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยหรือตัวแก้ปัญหาต่างๆก็คือความรู้ของคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจ
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือต้องรู้อะไรต้องรู้ก็คือต้องรู้จักสินค้า
อืม
สินค้าของธุรกิจประกันก็คือตัวประกันนี่แหละแต่ถามว่า
ครับ
ท่านต้องรู้จักสินค้ายังไงก็ต้องรู้จักว่าสินค้ามันมีคุณค่าหรือคุณประโยชน์ยังไง
อื
นะครับถึงจะ
ม
เอาไปนำเสนอต่อบุคคลอื่น
ครับ
พูดง่ายๆก็คือท่านต้องเข้าใจสินค้าที่ท่านขายก่อนว่ามันคืออะไร
มันก็เหมือน เราทำธุรกิจทั่วๆไปแหละครับเราก็ต้องรู้จักตัว
ใช่ใช่
Product รู้จักสินค้าบริการของเราให้ในเชิงลึกถึงจะนำเสนอได้ตัวประกันก็เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ครับ
ใช้คำว่าคนที่เข้าใจสินค้า
อืม
ได้ชัดเจนและลึกซึ้งก็จะใช้คำว่าได้เปรีย
ครับ
บคนที่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าธุรกิจประกันเนี่ย
อืม
ถามว่า ความรู้จะมาช่วยอย่างไรก็คือทำให้เราเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนว่าสินค้ามันคืออะไรถ้าผมบอกทุกท่านว่า บริษัทประกันก็คือสถาบันการเงิน
อืมอาจจะคงไม่เคยได้ยิน
ถูก
อาครับ
ไหมครับเหมือนกับธนาคารเลย
ครับ ครับครับอา
แล้วก็อยู่กระทรวงการคลังเหมือนกับธนาคารเลย
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อให้คำว่า ถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ท่านจะรู้ว่าสินค้าท่านคืออะไร ผมยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับประกันรถยนต์
ครับ
ถามว่าทำประกันรถยนต์แล้ว เราได้ประโยชน์อะไร เราได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะขับรถยนต์ไม่ชนหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว <laughs> ครับ
มันก็ไม่เกี่ยว <laughs> ถูกไหม แต่มันได้ตรงไหนมันได้ตรง
อา
ถ้าขับรถไปชนแล้วมีประกันกับไม่มีประกัน เอามีประกันก่อนแล้วกัน
ก็ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋า
พูดง่ายๆมันเป็นเรื่องการเงินเนี่ยไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องเงินในกระเป๋าอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณจะไปชนอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณมีประกัน
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าในทางกลับกันคุณไม่มีประกันแล้วคุณไปชน
อืม
อันนี้คืออะไร
ครับ
อันนี้ก็คือโอเคความเสียหายมันเกิดขึ้นแต่ความรับผิดชอบมันอยู่ที่เรา
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยในแง่ของประกันคือเรื่องการเงิน
ถูกต้อง ครับ
เพราะนั้นคนขายประกันที่มองเรื่องนี้ออกแล้วเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้
อืม
อันนี้แหละท่านก็จะอยู่ในธุรกิจได้อย่างยั่งยืน
อืมโอเค
ใช้คำนี้
ครับอา
นะครับ
งั้นถ้าพอเราเข้าใจแล้วแหละว่านี่เป็นสถาบันการเงินแล้วยังไงครับแล้วมันจำเป็นต้องขายตัว product ตัว service มันต้องมีวิธีการนำเสนอหรืออะไรยังไงครับ
ทีนี้เราก็มาประกอบในส่วนอื่นๆก็คือว่าถ้าท่านเข้าไปอยู่ในบริษัทประกันถามว่าทุกบริษัทประกันก็คือสถาบันการเงิน
อืม อืม
ทำธุรกิจประเภทเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ต้องนึกถึงง่ายๆว่าธนาคารแล้วกัน
ครับ
นะครับท่านเข้าไปธนาคารทุกธนาคารก็มีอะไรนะมีฝากมีถอนมีกู้
อืม
บริษัทประกันก็จะทำสถาบันเป็นสถาบันการเงินเหมือนกันทีนี้บริษัทประกันเนี่ย จะทำเรื่องการเงินกับลูกค้าก็หมายความว่าท่านเอาเงินไปให้เขา
อืม
เขาก็สัญญากับท่านว่าถ้าท่านไปเกิดเหตุเขาก็จะเคลียร์ให้ท่าน
ครับ
หลักการง่ายๆมีแค่นี้เอง
อืม
นะครับทีนี้ ถ้าบริษัทที่ถามว่าบริษัทประกันมีความมั่นคงหรือไม่ทางการเงินอันนี้บางท่านบอกว่าฉันอยู่บริษัทนั้นบริษัทนี้ผมถามบอกท่านไม่ต้องคิดมากครับ
อืม
บริษัทประกันทุกบริษัทเป็นสถาบันการเงินภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง
อืมแม่คือกระทรวงการคลัง
เพราะนั้น ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครโกงเงินท่านแน่นอน
อาๆครับ
ในบริษัทประกันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เพราะนั้นเวลาท่านไปขายประกันท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าบริษัทประกันท่านจะเล็กหรือใหญ่มันไม่เกี่ยว
อา
เพราะทุกบริษัทขึ้นอยู่กับตามพรบประกันชีวิตและประกันวินาศภัยอยู่แล้ว
ครับครับ
ทีนี้มันเกี่ยวตรงไหนเรื่องการเงินที่ลูกค้าจะวังเวงใจหรือไม่สบายใจก็อาจจะอยู่ที่ตัวผู้นำเสนอหรือผู้ขายเองว่าท่านได้อธิบายสิ่งเหล่านี้ให้กับ
อืม
ผู้ฟังหรือลูกค้าท่านได้เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือเปล่า
อืม
เท่านั้นเอง เพราะนั้นประกันก็จะไปตอบโจทย์เรื่องการเงิน
ครับ
อันนี้สิ่งที่เราเข้าใจ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้การสื่อสารเรื่องพวกนี้นะครับค่อนข้างน้อย
อืม
ใช้คำว่าอย่างนี้ละกัน เพราะว่าพอบอกไปขายประกันก็คือ
อืม
เอาง่ายๆท่านทุกคนแหละครับพอก็อยากขายเร็วๆอยากได้เร็วๆแต่ว่ามองข้ามเรื่องการเรียนรู้ไปนิดนึงบางทีก็ทำให้การขายเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคมากขึ้น
ครับ ครับ อืมอืม อืม